เชื่อมโลก เชื่อมธุรกิจ เชื่อมชีวิต พิชิตความสำเร็จ กับชิปเชื่อมโลก ทุกวันพุธ 20:30 น. ถึง 21 น. ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5
พบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้โดยดูช่อง 5 กดเลข 5 ค่ะ ในทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 16:30 น. ถึง 17 น.ค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป
เมื่อยักษ์คุณธรรมสูงส่งกุมภกรรณหลงเล่ห์ลวงทศกัณฐ์ในการเข้าร่วมศึกสงครามยืดเยื้อช่วงชิงนางสีดา สู่จุดจบของยักษ์แห่งกรุงลงกา ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของศิลปะโขนเฉลิมพระเกียรติ โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนกุมภกรรณน้ำพฤศจิกาถึงธันวาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย